พระผู้มีพระภาคตรัสคาถานี้เพื่ออนุโมทนาพระเจ้าพิมพิสารจอมทัพมคธรัฐดังนี้ 5. เพราะเหตุแห่งญาติเหล่าใดพวกเราจึงได้สุขสมบัติเช่นนี้ขอญาติเหล่านั้นของพวกเราจงมีอายุยืนการบูชาญาติผู้เป็นทายกก็ได้ทำแก่พวกเราแล้วและทายกก็ไม่ไร้ผล 6. ในเปตวิสัยนั้นไม่มีกสิกรรมคือการทำไร่ไถนาไม่มีโครักกรรมการเลี้ยงวัวไว้ขายไม่มีพาณิชกรรมการค้าขายเช่นนั้นการแลกเปลี่ยนซื้อขายด้วยเงินก็ไม่มีผู้ที่ตายไปเกิดเป็นเปรตในเปตวิสัยนั้นดำรงชีพด้วยผลทานที่พวกญาติอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ 7. น้ำฝนที่ตกลงมาในที่ดอนย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ทานที่ทายกอุทิศให้จากมนุษยโลกนี้ย่อมสำเร็จผลแน่นอนแก่พวกเปรตฉันนั้นเหมือนกัน